ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ MotoEV นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู ลูกค้านำรถ TC Super Soco TC นะครับ เอามาเปลี่ยนกล่อง controller Fardriver เห็นสีฟ้าๆเนี่ยคือกล่อง Fardriver SB72680 นะครับ ไอกล่อง SBP มันเป็นรหัสพิเศษด้วยนะครับ เป็นรหัส SBP นะ 72680 350 แอมป์ 680 แอมป์นะครับผมถอดตัวกล่อง Fardrive ที่เป็น ND รหัสเก่าล็อตเก่าออกนะครับ เพราะว่า รหัส SBP อันเนี้ยสามารถ เปลี่ยนในเรื่องของพวกพอร์ตฟังก์ชันได้นะครับ เราสามารถเลือกพอร์ตได้ว่า เอาฟังก์ชัน cruise เอาเกียร์ถอยเอาอะไรเนี่ยไปไว้ port number ที่เท่าไหร่ นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาสลับในตัวของปลั๊กกล่อง controller ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มันจะเป็นตัวบลูทูธ built-in ด้วยอ่ะสังเกตดูว่าจะไม่ต้องต่อตัวบลูทูธแยกแล้วนะครับ ส่วนที่พิเศษออกมาเนี่ยของ SBP เนี่ยก็คือเป็นขั้วชุบทองนะครับ ตัวขั้วชุบทองอันนี้ก็สามารถทำให้การจ่ายไฟเนี่ยดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ในตัวของพวก busbar กล่องนะครับ พวกสายเฟสพวกสายใช้นะ ตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัวขั้วชุบทองแล้ว พิเศษออกมา อีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้เนี่ยทำการติดตั้งตัวของ water cooling ด้วย เป็นในเรื่องของซิงค์น้ำบล็อกน้ำในการระบายความร้อนเรื่องของกล่อง controller มาถึงตรงนี้แล้ว หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่า ทำไมต้องใส่ ในตัวของบล็อกน้ำด้วย รถไฟฟ้าต้องใส่หม้อน้ำด้วยเหรอ นะ ในการใส่หม้อน้ำของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือหลักๆเลยหน้าที่ของมันคือการระบายความร้อนของตัวกล่อง controller หลายคนอาจจะเห็นแล้วแหละว่ามันจะมีบล็อกน้ำนะครับ มันจะมีตัวบล็อกเนี่ย ติดอยู่กับใต้ sink ของตัวกล่อง controller เลย ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นตัวร่องน้ำนะครับ ให้วนดึงความร้อนจากตัวกล่อง controller ที่มันดึงลงมาจาก sink เดิมเนี่ย ดึงมา มันก็จะพาตัวน้ำเนี่ยตัว coolant เนี่ยมันก็จะดึงความร้อนเข้าไปวนในเรื่องของ เข้าตัวของหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำตัวนี้ก็หน้าตา หลายคนเล่นคอมมาก็อาจจะเคยเห็นนะครับ มันก็คือหม้อน้ำของตัวคอมพิวเตอร์นี่แหละ มันก็จะเป็นคือคราวนี้เราจะใส่เป็นตัวหม้อน้ำ240 มิลนะครับ ก็คือหม้อน้ำ2ตอน พัดลม2ตอนนะครับ พัดลมตัวละ120 มิลนะครับ2ตัว มันก็ยาวเลยนะครับ ก็จะเรียกกันว่าหม้อน้ำ240 มิลนะครับ ส่วนปั๊มน้ำสังเกตปั๊มน้ำจะเป็นปั๊มน้ำแยกนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้ก็ดันได้ถึง650นะครับ ค่อนข้างแรงเลยตัวนี้ ตัวท็อปเลย ส่วนข้างล่างเห็นน้ำเดือดเดือดเห็นน้ำเดือดเดือดเนี่ย มันไม่ได้เดือดนะครับ คือเราตั้งใจในเรื่องของว่า ให้ตัวน้ำเนี่ยวิ่งลงมาข้างล่าง วิ่งทำไมทำไมต้องใส่น้ำไม่เต็ม เพราะว่าเวลาลูกค้าเนี่ย on รถดูนะครับ เราจะได้ดูรู้ด้วยว่าตัวปั๊มน้ำเนี่ย หรือตัวระบบ water cooling เราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า นะ เราก็จะดูได้ว่า ถ้าปั๊มมันทำงาน มันก็จะดันน้ำลงมา แล้วก็จะวิ่งเข้าไป จะเห็นน้ำมันเป็นฟองอยู่เนี่ย ส่วนในเรื่องของว่า ทำไมต้องใส่บล็อกน้ำนะครับ คือบางคนเนี่ยเขา วิ่งด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ขับขี่ต่อเนื่องด้วยระยะทาง ต่อเนื่องอยู่ที่ 20 โลขึ้นไปนะครับผม ตัวกล่อง controller เนี่ยหลักการของรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยส่วนมากจะร้อนอยู่ที่ 20 โล ต่อเนื่องเป็นต้นไปนะครับ กล่อง controller เนี่ยจะมีอาการที่ว่าร้อน นะ พอมันร้อนปุ๊บมันก็จะเข้า safe mode นะครับ พออุณหภูมิมันถึงแล้วมันจะเข้า safe mode ทำให้ตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย จะขี่ได้ความเร็วจักรยานเลย 20 30 เพราะว่ามันทำการ protect ตัวเองแล้ว มันไม่ให้ตัวเองมันตายง่ายๆ มันก็ทำการเข้า safe mode เลย แต่ถ้าเราใส่ชุดน้ำแล้วเนี่ย อย่างสมมุติเราขี่ไป 30 โลละ 30 โลต่อเนื่องด้วยความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ตัวกล่อง controller เนี่ยปกติแล้วก็จะขึ้นไปแตะอยู่ที่ประมาณ 70 75 80 ก็จะตัดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราทำการใส่ชุดน้ำไปแล้วเนี่ย ตัวนี้อุณหภูมิเฉลี่ยเวลาเราวิ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 38 ถึง 42 องศานะครับสังเกตว่าลดมาค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเรามีตัว coolant เนี่ยเข้ามาช่วยแล้วนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถึงต้องมี หม้อน้ำนะถึงต้องมีในตัวของชุดน้ำด้วย นะครับ ไม่ได้ใส่เอาเท่อย่างเดียวนะ ใส่เอาประโยชน์ด้วยนะครับ ส่วนกล่องตัวนี้ ก็สามารถจูนได้นะครับ จูนในที่นี้เราสามารถไล่ไฟเปอร์เซ็นต์ไฟในแต่ละช่วงของมอเตอร์ได้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของตัวกล่อง Fardriver ตัวสีฟ้าๆเนี่ย ว่าสมมติบางคนเขาชอบรถไฟฟ้า แต่ไม่ได้ชอบในเรื่องของว่าบิดออกตัวแล้ว มันกระชากมันพุ่ง เราก็จะไล่ไฟตอนช่วงรอบมอเตอร์ช่วงต้นนะครับ มันไล่ได้ตั้งแต่ตัว 100 RPM เลยนะครับ จนถึงสุด แล้วก็ไล่ดูเลยว่าเราจะเปิดกี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ทำให้การไล่ feeling ของรถเนี่ย ตอบโจทย์เรายิ่งขึ้นนะครับ ของ Fardriver ก็จะออกแนวแบบ smooth นะขับนุ่มๆผู้ดีผู้ดีหน่อย เนี่ยนะครับ